กับสบายดีพี่น้องปองฝ่ายเบิร์ดสุขุทุกคนพี่น้อง ตอนมื้อนี้ก็ได้ลงมา อยู่ร่มคุยพี่น้องแต่ว่า ลงมาถ่ายบรรยากาศพระเจ้าบนดินน้ำพี่น้องเลย แต่มีเด็กๆหลายๆคนลงมาดินน้ำ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง เนาะ ยังมันประสาทตกน้ำให้ตายเถอะ ระวังเด้อเจ้าไอ้
ตายอยู่มันไวมันไว
คุณทอมือไว้ได้กินนี่ ประสาทตกน้ำ <laughs> เจ้าเพิ่นมาดินน้ำพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ทางก็สิเป็นผู้แสผู้สาวพี่น้องเขาเจ้าเพิ่น ดินน้ำ ก็เป็นตาม่วนเลยพี่น้องเอ้ยดินน้ำดินใน
เที่ยวเที่ยวไงเช้าเนาะ
ฮะ
เอาก่อนเอามาจิ้ม
เนาะ
หอยหอยหอยเขาเอิ้นหอยซื่อ
โอ้กินน้ำแน่ฮ้อนเลย <laughs> เดี๋ยวเด็กน้อยข้าเจ้าเพิ่นพี่น้อง อ่านี่ก็สิมาครับ เอฟ ซี แม่นี่เพิ่นพี่น้องแบบว่า เอฟ ซี แม่นี่เพิ่นใจดีนะมัน เอฟ ซี เพิ่นเนาะ จ่ายเบียร์ซื้อกิน
แอนพี่น้อง แต่นี่ขนาด
โอ้เขาก็อยากมี เอฟ ซี แบบนี้เด้ว่ะ
ที่เลือก
เนาะ บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยแบบกำลังสีส้มค่ำๆ ดินน้ำเอาโอ้ โอ้โอ้
เปียกเอาไว้กูเปียกเอา มาเลย มาไม่ได้
แต่ว่า นี่เปียกพี่น้องมันมืนเนาะแต่ว่าเป็นเป็นไข้น้ำพี่น้อง เป็นไข้น้ำแล้วขึ้นมันอย่างมื่นพระราชนิดหน่อยเนาะ สีมีผู้แสผู้สาวเนาะแล้วก็ เอฟ ซี เขาเจ้าคนเด้งเบียร์เว้นว่าเบาสีซื้อได้ เอฟ ซี เพิ่นซื้อพี่น้อง เพิ่นซื้อเบียร์ซื้อกิน โอ้ เจ้าคนดิ่นพี่น้องมาดิ่นมาเที่ยวเด็กน้อยกันมาดิ่นดิ่นน้ำพี่น้องคนฮ้อนแบบนี้ต้องเหมาะกันครับ มายืนให้เดี๋ยวมาเอาไว้กินนี่
เราซื้อมามันไปเอาของเราอีฟรีเนาะ
เนาะ
บอกคือแล้วเว้ย
นี่นี่ มาดิ่นน้ำพี่น้องม่วนพี่น้องเอ้ย ฮะ
ก็จะกินไอติมแล้วมองหน้าแล้ว
<laughs> เพราะว่า ไม่ว่าข้าเจ้าคนเล่าได้ป่ะสิมาขอเองนี่อ่ะ
คลิปนี้ก็ แบบแก้เครียดพี่น้องเลยแบบว่าบ่เครียด
กินเบียร์เย็นๆเนาะฮ้อนๆนี่
แก้แบบว่าแบบบรรยากาศพี่น้องฮะ
โอ้โอ้โอ้
อย่าอย่าอย่าดราม่าเนาะ
นะผู้สาวเสือขาวนี่ นะยิ้มอีกเนาะ
บอกเลยว่าสุดยอด
แม่นี่ไป
สุดยอดนะแต่ว่าฮะ
แม่นี่เป็นตัวตลกก็วะพอเห็นอยู่คือยิ้มใส่นี่ บ่
จักอันนี้
ไปเห็นก็ยิ้มใส่นี่
โอ้ยยิ้มใจเชื่อแต่ว่ายิ้มก็ยิ้มมาแล้วแนวมันเนาะจะไปฮุบอยู่แนวว่า
โอ้พระเจ้าเพิ่นอยู่น้ำพี่น้อง โอ้ ขึ้นถ่ายรูปเนาะ โอ้เบิ่งพระเจ้าเด็กน้อยเพิ่นดินน้ำพี่น้อง บ่หนาวบ่ หาม บ่หนาวบ่ โอ้ ใจเย็นเด้ เย็นน้ำแน่ ดินน้ำแน่ สิพอใช่ บ่ สิพอเด้ ฮะ พระเจ้าเพิ่นดินน้ำพี่น้องเด็กได้ไหม
บ่ย่าน
แต่แพงพี่น้องก็อยากมาแบบว่า
บ่ย่านบ่
มาเที่ยวแบบว่าปิกนิกกับแบบครอบครัวประมาณนี้ มันบรรยากาศดีพี่น้อง สิได้แต่บ่มีโฮมนั่งพี่น้องเอ้ย ในห้อนแดดห้อนนายจังหน่อยเนาะ
โอ้เขาไปนั่งอยู่นะในห้อง นั่งมันโต๊ะ
นี่เขามาโฮมนี่เขามาโฮมนี่ไหมเออ
นั่งมันโต๊ะ เฮ้ย
แต่บ่ฮ้อนแดดมันเป็นไข้ได้ฮะ สาวซ้ำน้อยนี่ ผู้สาวกับผู้บ่าวเพิ่นสองคนนี่
เออเขาไปนั่งกับผมอ่ะ
เฮ้มาดินอยู่โฮมนี่
มานั่งอยู่ห้องพี่นั่ง เออฮอนแดดน่ะ
เห็นยังน้อยดินแต่แพงพี่น้องเอ้ย เลยคิดฮอดตอนแบบว่าเขายังน้อยเนาะ
เขาไม่ได้ไปเที่ยวนี่ขี้ต้มนะตะกี้เลย
โอ้ดึกใส่กันได้ค่ะ
เออเขาเกี่ยวนี่ขี้ต้มไหน
เออ วันนี้เดี๋ยวมาดินอ่างน้ำสน้ำสุยวันนี้สมมตินี่ แตกต่างกันกับเฮาเลยเนาะ ตะกี้เฮาได้ดินขี้ต้มตะกี้
ที่นี่ขี้ต้มตะกี้อ่ะ
ไปกลับโต๊ะกลับตังนี่
เอามาเที่ยวติ้ม
บรรยากาศอยู่ สุยพี่น้อง ทางเพิ่นจะเป็นน้ำอะไรจะเป็นน้ำโตนลงมา โอ้เป็นตา เป็นตาจากย่างเลาะพุ่นเด้เนาะคนสีม่วน คันแบบคืออยู่บ้านใกล้เนี่ยโอ้ยแก่เสือดินคนสีม่วนพี่น้องเอ้ย แก่เสือดินน้ำจักหน่อยเนี่ย
โอ้ยอยู่บ้านใกล้กับขายเครื่องเขาแล้วเลย
ฮะ
อยู่บ้านใกล้กับขายเครื่อง
เอาเขา เขาอยู่บ้านไกลเนาะสีดินน้ำเปียกวัดโอ้ยพอดีห้ามคุยเลย <laughs> พอดีห้ามคุยนะมาไว้เนาะเมื่อได้ห้ามใหญ่กว่าเก่าว่ะ <laughs>
ไหวเลย
นั่งดินกินเบียร์ซิวๆพี่น้องเลย อยู่เทิงกาซิมีข้าเจ้าเพิ่นยัง ข้าเจ้าเพิ่นถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปดินอย่างแซว ถ่ายรูปถ่ายอย่างสิมีปิตูเป็นอย่างหลายอย่างข้าเจ้าเพิ่นดิน ใส่ไปสาวนะ คือเบิร์นลงมาน่ะ เอาผู้สาวเขาก็ยากเลยเนาะ ผู้สาวเขาก็ซ้ำผู้สาวเขาเนี่ย
ว่าต้นยังว่างอยู่ก็ได้เด้อ
<laughs> โอ้ นี่นี่เพิ่นว่าสวนผู้สาวว่าตลอดนะเพิ่นนี่ นะ แต่ว่า ประเด็นผู้สาวนี่ต้องเอิ้นนะ สไตล์เพิ่น ยิ้มยิ้มใส่กะแบบว่า ละลายนะผู้สาวนี่เนาะ <laughs> ยิ้มใส่ผู้สาวคนไหนเนี่ยว่าละลาย โอ้ โห นี่ มานั่งดื่มกินเบียร์พี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งกับพ่อพี่น้องเนาะ ว่าบ่ต้องได้เว้าอย่างไรปานใด ข้างในก็สิเป็นซุยอีกพี่น้องพี่น้องข้างใน ข้างในก็สิเป็นอีกอีกอีกหนึ่งแพ มันเป็นสองแพอ่างน้ำซุย ขึ้นมาตีลังกาดูค่ะ ขึ้นมาตีลังกาดู ลิ้นเบียร์เย็นๆพี่น้องไปว่ากินกับ ไอ้น้องไอ้น้ำจักหน่อย ลิ้นน้ำพี่น้องเอ้ย เย็นๆร้อนๆแบบนี้ ลิ้นน้ำก็คืออยู่ได เจ้าอยากขึ้นไปตีลังกานะพ่อเจ้ากันไหมนี่
เงินตับพัง ขนาดนี้ก็ยังเดือดเดือดแต่ตับหัวใจยังสิเบิดเลยนี่
เนาะ เป็นยังคือว่าหัวใจเบิด ให้เขาเบิดได้บ่
ที่ที่จะบีบเขาบ่
โอ้ สาว คือขาวแท้
เขา
แบบต่างกับสีผิวเขาพี่น้องไงแลกก็ตรวจอยู่ เขาแต่ท่อรถแต่ว่าย่างกาย ไฟสีขาวจักหน่อยนี่
นี่น้ำเขาบอก
เมตาอยู่นะเฮานี่ เป็นเขียวเบิดพี่น้องเอ้ย มันมามาตากเรดมานี่ เดี๋ยวหา มาหลอกวัยรุ่นพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะเป็นนี่เนาะ แต่ขอมือพักมือพรนะเนาะ <laughs> อย่าว่ากันพี่น้อง กะ โดนๆมาเที่ยวหนึง เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ยว่าเปลี่ยนกันจับกล้องจักหน่อยนะ
แม่พี่น้องเลย <laughs> ตอนนี้บอแมนจับกล้องให้เบาสีเป็นนี่เนาะเปลี่ยนกันจับกล้องนี่แหละ
จ้องแต่เบิ่งสาวอย่างเดียวนะ
<laughs> ข้อดีก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา มานำกันกันเลย
เปลี่ยนกันซ้อมเบิ่งผู้สาวพี่น้องเอ้ย
ใครคนไหนถึกตาถึกใจแถวนี้
เสียขาวเสียขาว
เสื้อขาวอ่ะโอ้ยตาดีเว้ยตาดีเว้ย
โดดน้ำตายเด้
ตาดีเว้ย โอ้ยตายตาย
บรรยากาศผมไงมันก็สิ ผมจะสีงามๆจังน้อย
เนาะบรรยากาศงามบ่บรรยากาศงามบ่
บรรยากาศนั่นนะ มันก็สิ ท้องฟ้าแบบแจ่มใสสวยงามอยู่
โอ้ ยยิ้มไปยิ้มไปเลยเนาะเอ้ยจี คุ้มบ่มันนี่คุ้มบ่มันนี่
อยากซุ่มอยู่
ทุ่มอยู่มื้อนี้
กุ้มอากาศดีเนาะ
มา มาไกลกะบรรยากาศก็ดีว่างามไหมทางน่ะ
บรรยากาศงามเนาะ
งามไหมทางไหนเบิ่งนี่
บรรยากาศงามมากนะเนาะ
งามไหม
เอองามมาลีพี่น้องเอ้ย
จริงไหม
บรรยากาศงามมาลีน่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ก็ เป็นตาอยาก
ลูกเต้าเราไผ่เด้เป็นตะแพงกระดอเนาะ
โอ้ย
เนาะ เป็นตะแพงนะบ่ซีเนาะ
อยากโหลดน้ำเด้
โดดแล้วไม่ได้แพ้เนาะ
พออยากปล่อยใจไปน้ำน้ำนี่ ไม่ใช่ไปฮอดเจ้าอ่ะ
ทำเอาเอา เนี่ยฮัมหอยข้าแขววะ หอยข้าแขววะ ไม่หลังเลย
แต่ว่ามาต้องฮุกกี่ไก่หน่อยนะ มาหรือฮุกกี่ไก่นะ มานี่ไม่ได้กะเดี๋ยวเรามียังไงพี่น้องมาเนี่ย มาถ่ายบรรยากาศให้เพิ่งกันเจอ มานั่งชม ชมวิวเออ
ชมวิวเนาะโอซี บรรยากาศกับชมวิวแบบอ่าวิวดีเนาะแบบ
ชมมันเช้านะ
ส่วนมากเออสิมาแบบครอบครัวบ่มากับแฟนบ่มาผู้เดียวมากับหมู่ก็ได้เนาะ แล้วแต่ อ่าแต่ว่าบรรยากาศตอนแรงๆก็จะแบบ บรรยากาศดีอยู่แต่ว่าตอนนี้มันแดดเนาะตอนนี้ก็อยากสีฮ้อนเนี่ยพี่น้องเลย หน้าแดดหน้าดำเขาเบาสีเลย
เกี่ยวเวิด
โอ้สงสัยสาวสำน้อยแนมหาแต่เบาสีสงสัยมากกว่าสีนะนี่
จะมามัดตัวยักกันนี่
เยี่ยมหาแต่เบาสีเลยเนาะโอ้ยตายโดดนั่นนี่
โอ้ยถ้ามักเล็กเจอเนี่ย
มาเล็กเชิบ เอ๊ะเรายิ้มไม่ใช่นะ
มาหยอกก็หัวกันพี่น้อง
เอาสีไปสิสาวสำน้อยกินไอติมเลยนะเห็นไหมสิ คือสีนัวเนาะ
มันแซ่บเนาะ
คือสีนัวเนาะ
แล้วก็น้ำมันพุ่งใส่ไอติมเลย
แม่นแน่ไม่ต้องเลย
ไอติมมันน้อยจังหน่อย
แม่นโอ้ยแซ่บเลยป่ะจัง
เอฟซีพี่น้อง มาดินน้ำกับกินเป๊ปซี่เย็นๆ
อ้าวเกือบเกือบของบาวแมนพี่น้องเลยเกือบสิตกน้ำเลย
โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กาผมมีอย่างไรพี่น้องเนาะกะสิมา ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอยู่ที่อ่างน้ำซุยพี่น้อง มากันสองคนนะครับ เอฟ ซี เพิ่นพี่น้องเลย
แม่แม่พี่น้องเลย
เพิ่นมาเลี้ยงมากะ กินเนาะ <laughs> เขาก็มาของฟรีนะ
แม่แม่พี่น้องเลย
สำหรับเรื่องของฟรีเนี่ยโอ้ยแม่นี่นี่
หาวดอง
ไว้ขนาด
หาวดองดองพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยแต่ของฟรีเนาะใครคิดว่ามา
แม่
เออ แต่กะ มันก็สิแซ่บซื่อๆเนาะ มันจะซื้อกับบ่แซ่บพี่น้องเลยเนาะแม่นบ่
แม่แม่แม่
ก็โอเคพี่น้องเนาะ ฝากติดตามรับชมคลิปต่อไปพี่น้องเลย สบายดีพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเลย